สวัสดีครับ ต่อไปเป็นการสาธิตการใช้โปรแกรม Virtual Experiment
ยินดีต้อนรับสู่ห้องทดลองเสมือนจริง เรื่อง การเคลื่อนที่ของวัตถุที่ตกแบบเสรี
เมื่อเราคลิกซ้ายที่ประตูจะเข้าสู่ห้องทดลองเสมือนจริงเพื่อทำการทดลอง เมื่อเข้ามาแล้วเราจะพบว่ามีแถบเมนูอยู่ทางด้านล่าง และมีแถบล็อกอินอยู่ทางด้านบน เราสามารถล็อกอิน ชื่อชั้นเลขที่ของผู้ทำการทดลองได้ สำหรับแถบเมนูทางด้านล่าง แถบการใช้งานจะปรากฏวิดีโอสาธิตการใช้โปรแกรม Virtual Experiment ในเรื่องนั้นๆ แถบคู่มือจะบอกถึงจุดประสงค์ ทฤษฎี อุปกรณ์การทดลอง รวมถึงวิธีการทดลอง แถบสาธิตจะปรากฏวิดีโอให้ความรู้เกี่ยวกับการทดลองในเรื่องนั้นๆ
ไม่มีแรงเสียดทานกระทำ
แถบช่วยเหลือจะปรากฏตัวช่วยที่บอกถึงขั้นตอนการทดลองในขั้นนั้นๆ สำหรับการทดลองเรื่องการเคลื่อนที่ของวัตถุที่ตกแบบเสรี ขั้นแรกให้คลิกที่สวิตช์หม้อแปลงไฟฟ้าเพื่อทำให้เครื่องเคาะสัญญาณทำงาน จากนั้นคลิกที่ถุงทรายเพื่อทำให้ถุงทรายตกลงมา ปิดสวิตช์ จากนั้นคลิกที่แถบกระดาษเพื่อนำมาวัดหาระยะทางและคำนวณหาอัตราเร็ว จากนั้นเราสามารถคลิกที่แว่นขยายเพื่อดูที่ไม้บรรทัด เราสามารถคลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้ และทำการหมุนเมาส์เพื่อทำการปรับเปลี่ยนมุมมอง และใช้ scroll bar เพื่อทำการ zoom in หรือ zoom out ได้ เมื่อเราปรับมุมมองให้อยู่ในมุมมองที่เราต้องการแล้ว ให้คลิกซ้ายที่แถบกระดาษ และเลื่อนไปในตำแหน่งที่เหมาะสมกับการวัด สำหรับการทดลองนี้เราจำเป็นต้องหาอัตราเร็วจากระหว่างสองช่วงจุด เพื่อที่จะหาอัตราเร่งต่อไป สำหรับสองช่วงจุดแรกนี้เราพบว่ามีระยะทางเท่ากับ ศูนย์จุดแปด เซนติเมตร เราสามารถบันทึกค่าที่ได้จากเมนูบันทึกผล สำหรับการวัดและการคำนวณจำเป็นจะต้องคำนึงถึงเลขนัยสำคัญเสมอ เราสามารถคำนวณหาอัตราเร็วได้โดยเรามีเครื่องคิดเลขจากเมนูเครื่องคิดเลข อัตราเร็วสามารถคำนวณได้จากระยะทางหารด้วยเวลา สำหรับสองช่วงจุดแรกมีอัตราเร็วเท่ากับ ยี่สิบ เซนติเมตรต่อวินาที จากนั้นให้เรา หา วัดระยะทางและคำนวณหาอัตราเร็วในสองช่วงจุดถัดไป สองช่วงจุดถัดไปมีระยะทางประมาณ สองจุดสาม เซนติเมตร ทำให้เราสามารถคำนวณหา อัตราเร็วของสองช่วงจุดนี้ได้ เท่ากับประมาณ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตรต่อวินาที จากนั้นเราทำการวัด ค่าของระยะทางของสองช่วงจุดถัดไป สองช่วงจุดถัดไปนี้มีระยะทางประมาณ สามจุดเก้า เซนติเมตร ซึ่งแสดงว่ามีอัตราเร็ว เท่ากับ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตรต่อวินาที สำหรับการทดลองจริงนั้น เราจะจำเป็นจะต้องหาอัตราเร็วของทั้งหมด เจ็ด ค่า แต่สำหรับวิดีโอนี้เราจะ ทำให้ดูเพียงแค่ สาม ค่าเท่านั้น จากนั้นให้เราไปที่เมนูเขียนกราฟ เพื่อทำการลงสเกลกราฟ พอตจุด และพอตเส้นกราฟ ในขั้นแรกเราจะต้องกำหนดสเกลกราฟทั้งแนวแกนนอนและแนวแกนตั้งให้เหมาะสมกับข้อมูลที่เรามี จากนั้นคลิกที่ดินสอเพื่อทำการลงจุด เราพบว่าถ้าทำการลงจุดผิด สามารถคลิกที่ยางลบ และทำการลบจุดที่ลงผิดนั้นได้ เราจำเป็นจะต้องทำการลงจุดให้ครบตามข้อมูลที่เรามี จากนั้นคลิกที่ไม้บรรทัด ก็จะปรากฏไม้บรรทัดขึ้นมา เราสามารถใช้ scroll bar เพื่อทำการหมุนเมาส์ เพื่อเลื่อนไม้บรรทัดหรือหมุนไม้บรรทัด เมื่อเราหมุนไม้บรรทัดให้ได้ตามแนวที่ต้องการแล้ว ให้เราคลิกซ้ายก็จะเป็นการลากเส้นกราฟ จากนั้นเราจะต้องทำการหาค่าความชัน จากจุดสองจุด บนเส้นกราฟ สำหรับวิดีโอนี้เราจะหาค่าความชันจากจุดสองจุด จากจุดที่มีค่า t เท่ากับหนึ่งและ t เท่ากับสาม สำหรับค่าที่ t เท่ากับหนึ่ง มีค่าทางแนวแกนตั้งเท่ากับประมาณ สิบแปด สำหรับ ค่าที่ t เท่ากับสาม มีค่าทางแนวแกนตั้งประมาณเท่ากับ ห้าสิบเจ็ด แต่เนื่องจากว่าหน่วยของแนวแกนนอนมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนห้าสิบ ทำให้เราจะต้องหารด้วยหนึ่งส่วนห้าสิบอีกครั้งหนึ่ง ทำให้เราได้ค่าความชันเท่ากับ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรต่อวินาทีกำลังสอง ซึ่งค่าความชันนี้มีค่าเกี่ยวข้องกับความเร่งโน้มถ่วงของโลก เมื่อเราทำการทดลองเสร็จแล้ว เราสามารถตรวจคำตอบได้จากเมนูตรวจ ซึ่งการตรวจคำตอบนี้จะไม่มีการหักคะแนนซ้ำในแต่ละทักษะ เราสามารถตรวจคำตอบได้โดยคลิกที่ช่องคะแนน จากนั้นไปที่เมนูที่เกี่ยวข้องกับทักษะในเรื่องนั้นๆ ก็จะมีการตรวจคำตอบเกิดขึ้น จากนั้นเราสามารถบันทึกขั้นตอนการทดลองได้โดยไปที่เมนู Save และพิมพ์ชื่อที่เหมาะสมกับการทดลองนั้นลงไป เราสามารถนำขั้นตอนการทดลองมาทำต่อได้โดยกดที่เมนู Open จากนั้นเลือกไฟล์การทดลองที่เหมาะสมกับการทดลองเรื่องนั้นๆ เราสามารถแชร์ผลการทดลองนี้ผ่านทาง Facebook ได้ อีกทั้งยังสามารถบันทึกผลการทดลองในรูปของ พี ดี เอฟ ได้ก็สำหรับวิดีโอสาธิตการทดลองนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ